สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Teacher Nin นะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูอาจารย์อ๊อดขุดตอให้ช่างเอียวต่อค่ะ น่าจะใกล้เสร็จแล้วแหละเนี่ย อู้ โอ้ เกลี้ยงเลย ตอมีแต่ ใหญ่ใหญ่ พื้นที่ใหญ่โตกว้างขวางขึ้นมาทันที โอ้ อันนี้สระน้ำที่จะต้องถมนะคะ อู้ วันนี้จันออสใส่เสื้อสีเขียวนะคะ ใส่เสื้อสีเขียว โคตรเขียวเลยอะ เขียวกว่าใบไม้อีก เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ ใกล้ยัง ยังไม่ใกล้อีกเหรอ ไม่ใกล้อีกนี่ จะมีงูไหมเนี่ย เมื่อวานเจองู อุ้ยมีจอมปลวกด้วย อ้าว <laughs> อ๋อ ตอนนี้ ไม่กลัวหรอก ดู <laughs> เอ๊ เดี๋ยวงูมันออกมา อืม ควันยังออกอยู่นะยังออก เรื่อยๆอ่ะ ตอนแรกเหมือนไม่ค่อยมีควันแล้ว โดนแกล้งอีกแล้ว วิ่งหนีก่อน เหลืออีก ตอนน่าจะเหลือไม่เยอะแล้วค่ะวันนี้ก็น่าจะเสร็จ เดี๋ยวกี่โมงแล้วตอนนี้สิบเอ็ดโมง ประมาณบ่าย บ่ายโมง บ่ายสองก็เสร็จแล้วเนี่ยตอเหลือแค่นี้เอง ต้นยูคาเนี่ย รากมันเยอะมากเลย นะ ทุกคน แต่เห็นแต่ละต้นที่แมคโครไปขุดน่ะอุ้ยรากเนาะอย่างเยอะ มันแบบรากฝอยๆรากแบบ น้อยๆมันเยอะ เขาขับอยู่ในห้องแอร์เขาก็สบายสบายแต่เราเนี่ยมายืนถ่ายตากแดด ร้อนจน ขากล้องก็ไม่ได้เอามา ถือวนไปจ้า กลัวงูเลยวิ่งออกมาค่ะ เพราะว่าตรงนั้นมันเป็น ป่าเป็นต้นไม้เป็นใบไม้เยอะๆอะ มายืนอยู่ตรงนี้ดีกว่าปลอดภัยกว่า โอ้แต่ในบ่อนี้มันไม่มีน้ำแล้วเด้ โอ้ ฮึบ โอ้ จานออสสายตาดีมาก ขนาดเมื่อวานเจอแมงป่องแกยังตักแมงป่องออกมาได้เลยอ่ะ คือถ้าเราเราคงมองไม่เห็นหรอกเพราะมันตัวเล็กๆอ่ะ ร้อนมากค่ะ นี่มาขุดฝั่งนี้ก่อน ขุดตรงนี้ใกล้ๆเนี่ย มาขุดทางนี้ก่อน แล้วค่อยขุดตรงนู้น มีคนมา เราแอบก่อน <laughs> เออเจ็บอ่ะ เหยียบอันนี้ แล้วไม้มันลื่น จอดทำไมเนี่ย ใครอ่ะ อู้ ลากฝอยเยอะมาก อือ เธอเป็นมากกว่ารัก เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต ฉันใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน มันร้อนจริงๆนะทุกคน อากาศวันนี้นะคะ ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาได้นะคะ ไม่ สามสิบเจ็ด ก็ สามสิบแปด เลยแหละอะ สี่สิบ เลยก็ได้ ร้อนมาก เหงื่อแตกหมดแล้วค่ะ ถอยแทบไม่ทัน <laughs> เอาอีก เอาอีก เอาวันนี้ตอใหญ่ ต้องแบบขุดดิน อู้อู้โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะว่า เสร็จวันนี้แหละไม่น่าจะถึงเย็น บ๊ายบายค่ะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ